เด็กเด็กเขาถามนะเด็กเด็ก ขึ้นเต้นบนเวที หรือร้องรำทำเพลง ในงานสุเหร่าได้ไหม เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พี่น้องเห็นกันอย่างดาดดื่น เห็นกันเหมือนจะทุกแห่ง เด็กเนี่ยมันจะขึ้นไม่ขึ้นอยู่ที่ผู้ใหญ่สอนผู้ใหญ่บอกให้ขึ้น ถ้าผู้ใหญ่ไม่สอนผู้ใหญ่ไม่บอกให้ขึ้นเด็กหาขึ้นไหม นี่คือความเป็นจริงนะครับ ทีนี้ประเด็นพี่น้องถามเด็กขึ้นเต้นบนเวทีหรือร้องรำทำเพลงในงานมัสยิดได้ไหม ต้องอธิบายก่อนนะครับ ถ้าเต้น โดยไม่มีจังหวะดนตรี เป็นเด็กนะครับ ฮุกกลมแค่มักรุฮ์นั่นปิดเอารัตนะ แต่ถ้าเต้น มีจังหวะดนตรี ไอ้นั้นฮารามนะครับ แต่บาปนี้จะไม่ตกที่เด็กเพราะเด็กยังไม่มุกัลลัฟบาป จะเข้าบัญชีคนสอน บาปจะเข้าบัญชีคนเชิญให้ขึ้นไปเต้นบาปจะเข้าบัญชีคนที่เห็นด้วยสนับสนุนด้วย ทีนี้น่าตกใจนะครับฮุกกมมาอย่างนี้จริงๆและในบะฮรุลมาซีบอกว่า jangan terpedaya dengan kataan mesanadkan hadis riwayat nu riwayat ni ในบะฮรุลมาซีบอกชัดเจนว่าอย่าไปหลงกล กับคำอ้างของคนบางคนที่ฮุกกมว่าร้องรำทำเพลงมีเครื่องดนตรีได้ด้วยอ้างหะดีษนู้หะดีษนี้เจ้าของกิตับบะฮรุลมาซีนะ มรบาวีเจ้าของกอมุสมรบาวีนะ ฟัตวาว่าฮารามเด็ดขาดและอย่าไปหลงกล ไม่ว่าจะในซอฮีฮ์มุสลิมก็ไม่มีไปร้องรำทำเพลงเครื่องดนตรีนี่ไม่มีในอิสลามนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็น อ่า ดีดสีตีเป่า หรือขึ้นไปร้องเฉยๆแต่มีเครื่องดนตรีไม่ได้เต้นก็ฮาราม แต่ถ้าแค่ร้องเพลงเต้นก็ไม่ เนื้อหาก็ไม่ได้ขัดแย้งกับหลักศาสนา เครื่องดนตรีก็ไม่มีอันนั้นยังไม่ฮาราม แต่ถ้ามีเครื่องดนตรีนี่จบเฮเลยนะครับ บางคนเข้าใจผิดคิดว่าไม่เป็นไรไม่มีว่าอย่าไปคิดเองครับอย่าไปคิดเอง บางคนก็อ้างหะดีษนู้นอ้างหะดีษนี้ขี้หกทั้งปีไม่มีในหะดีษที่อนุญาต ดีดสีตีเป่ากีตาร์โซโล่อะไรต่างๆในไอ้นั้นไม่ใช่การละเล่นในอิสลาม พี่น้องอย่าไปลงกลนะครับ เลยคราวหน้าคราวหลังเนี่ย จะให้เด็กขึ้นไปบนเวทีทำกิจกรรมอย่างอื่นดีกว่า อย่ามาร้องรำทำเพลงเลย อ่าให้เด็กขึ้นไปท่องสิฟะยี่สิบท่องดูอาท่องประวัติศาสตร์ยังดีกว่า อย่ามาร้องรำทำเพลงกันเลย เราเป็นการหัดเด็กที่ไม่ถูกต้อง ถึงแม้ว่าเด็กมันน่ารักแต่เราสอนให้เด็กทำสิ่งที่น่าเกลียด เด็กมันน่ารักทุกคนแหละแต่เด็กนะไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายว่าเด็กมันบริสุทธิ์ล่ะ แต่คนใหญ่นั่นแหละ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องสอนเด็กให้เต้นอีแรงอีกาขึ้นมา นี่ไม่ใช่เต้นในเทคนะเต้นบนเวทีงานมัสยิด บ่อยครั้งที่เราเราไปบรรยายก่อนที่เราจะบรรยาย จะมีรายการแบบนี้แหละ อ่ามาจากโรงเรียนนู้อาครูคนนั้นสอนขึ้นเต้นดาวดาวดาว แต่เนื้อหาเรารักอิสลามเรารักอัลลอฮ์แต่เต้นอีแรงอีกามีเครื่องดนตรี เนื้อหากับการปฏิบัติที่ส่วนต่างกันเลย รักอัลลอฮ์เนี่ยนะทำสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม รักอิสลามน่ะนะทำในสิ่งที่อิสลามไม่อนุมัติ มันตรงกันข้ามนะครับ อย่าเลยพอสักทีเรื่องแบบนั้น ทีนี้เป็นมาอย่างนี้เป็นศตวรรษแล้วหลายศตวรรษแล้ว เลยไม่แปลก ที่อัลลอฮ์จะลงโทษพวกเราในหลายๆด้าน เพราะเราเอาแต่ความถูกใจไม่ค่อยคำนึงถึงความถูกต้อง อ่าถามคนนู้นคนนู้นก็ชอบถามคนนั้นคนนั้นก็ชอบอ้าวจัดมา อ่าห้าหกวงห้าหกโรงเรียน คนเราจะต้องวัดด้วยวิชาการไม่ใช่วัดด้วยความชอบ คือสมัยนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับพี่น้อง ผมก็ไม่เข้าใจ ว่าเออทำไมมันเละถึงขนาดนี้ และอีกอย่างพี่น้องลองสังเกตดู คนอาวามชาวบ้านธรรมดาทั่วๆไป โดยทั่วไปแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจศาสนาในภาคฟัรดุอิน ฟัรดุลกิฟายะห์ไม่ต้องพูดถึงภาคฟัรดุอินพอ ไม่ค่อยจะเข้าใจ บางคนละหมาดก็ละหมาดบ้างไม่ละหมาดบ้างบางคนละหมาดไม่ขาดแต่ให้นับรุกลสิบสามยังนับไม่ได้ ถามว่าทำไมเพราะไม่เรียน กระนั้นยังไม่ยอมใฝ่หาคนมาสอนที่สุเราก็ไม่ค่อยจะฟัง เลยเวลาเขาสอนที่มัสยิดไม่ว่ามัสยิดแห่งไหนส่วนใหญ่แล้วนับหัวได้เลย นั่งมุมนู้สองสามคน มุมนั้นสองสามคนข้างหน้านี่สองสามคนข้างซ้ายนี่สองสามคนประมาณนั้น แต่ถ้าคาราบาวมาแสดงน้องเดียมาแสดงเล่นเล่นหนังตะลุง เต็มเปี้ยในลานสนามนี้ ต้องเดินเบียดเลย ที่จอดรถเต็มเยอะแยะ นี่คือความเป็นจริงนะครับ ทั้งที่การที่เราไปเรียนศาสนานั่นคือผลบุญที่หนักตาชั่งกว่าการทำอิบาดัตด้วยซ้ำไป แต่การที่เฝ้าหนังตะลุงไปเฝ้าคาราบาวนี่สมมุตินะครับอาจะเป็นอื่นนอกคาราก็แล้วแต่แหละ อ่า ไอ้นั้นมันมันไม่ใช่ได้บุญมันได้บาปอีกต่างหาก นี่คือความจริงนะครับและเป็นอย่างนี้มาไม่รู้กี่สิบปีมาแล้ว และอีกอย่างพอเวลาครูโต๊ะครูไหนก็แล้วแต่ไปสอน ถ้าขันเดินผ่านหน้าเรา อ่าก็รีบผลักให้เพื่อนทันที ถ้าเราจะให้สักทีหาแบงยี่หรือไม่ก็เรียนสิบ แต่ถ้าไปดูวงคาราบาวบัตรสองร้อยไม่ลังเลชักเลี้ยงเพื่อนด้วยแล้วมากันสามคนอ่ะหกร้อย ไปซื้อบัตร คิดดูสิครับ และเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับนี่แหละทำให้ บาโลของอัลลอฮ์ลงมาอย่างมากมาย ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเราคนอาวามแทนที่เราจะเรียนรู้สิฟาตยี่สิบรูโกลละหมาดอาบน้ำละหมาดมาลาอิกาตสิบคนนบียี่สิบห้า ไม่สนใจเรื่องนั้น อ่า เนี่ยความน่าอนาถเลยบ่อยครั้ง เวลาเขาบอกว่าคนนั้นตายแล้วใจเราเนี่ยนะ หายวาบเลย เสียวสันหลังวาบเลย ถามว่าทำไมครับ สงสารคนที่ตายละหมาดยังไม่ค่อยได้ละหมาดความรู้ยังไม่มีที คือรู้เลยว่าเออชะตากรรมแกนี้ต้องถูกลงโทษไง เพราะนบีบอกไงบนดุนยา คนที่จะได้เข้าในสวรรค์หรือจะลงนรกคุณสมบัตินบีบอกให้กับซอฮาบะห์รู้แล้วแล้ว เพราะซอฮาบะห์ถามยารอซูลุลลอฮ์ เราจะรู้ได้ไหมใคร ผู้ใดจะได้เข้าสวรรค์หรือลงนรกตั้งแต่บนดุนยาเราจะรู้ได้ไหม รอซูลุลลอฮ์ตอบว่ารู้ได้ ซอฮาบะห์ถามว่ารู้ได้ไง รู้ได้ไงยารอซูลุลลอฮ์รู้ได้ยังไง รอซูลุลลอฮ์ก็เลยบอกว่าคนที่จะเป็นชาวสวรรค์เขามีคุณสมบัติชาวสวรรค์ตั้งแต่อยู่บนดุนยา ยังไงครับคุณสมบัติชาวสวรรค์รักศาสนาเรียนรู้ศาสนาอามัลอิบาดะห์ขยัน อ่าชอบทำคุณงามความดี อ่านั่นคือคุณสมบัติชาวสวรรค์เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อมนุษย์ร่วมกันนั่นคุณสมบัติของชาวสวรรค์ ส่วนคุณสมบัติชาวนรก ไม่สนใจศาสนา เห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบขี้ฮกขี้ตอแลขี้ปลิ้นสารพัด นี่คือความจริงนะครับและถามว่ามี มีกิตาบไหนบ้างหะดีษไหนบ้างอายัดไหนบ้างอุลามะคนไหนบ้างคุณสมบัติชาวสวรรค์ขี้ปลิ้น ขี้ฮกความรู้ไม่มี มีเหรอ ไม่มี นั่นคือคุณสมบัติชาวนรก เลยคุณสมบัติเหล่านั้นเราต้องขจัดออกจากตัวเรา นั้นรอซูลุลลอฮ์ตอบประเด็นคำถามที่ซอฮาบะห์ถามนั้นนะบอกชัดเจนในหะดีษติรมิซี บอกชัดเจนเลยรอซูลุลลอฮ์บอกตั้งแต่ยุคสมัยของท่านซอฮาบะห์เลยเป็นคนถามเลยรอซูลุลลอฮ์ตอบให้ อ่า ฉะนั้นลูกหลานเรา เราก็ย่อมรักลูกหลานของท่านท่านก็รักท่านก็เป็นห่วงแต่ท่านจะต้องรัก ต้องเป็นห่วงให้มันถูกที่ถูกทาง อันนี้ทำให้รักลูกยุงสักตัวไม่ให้กัดแต่ไม่ให้เรียนศาสนา ไม่รู้รักยังไง ถามว่า หลานของคุณที่คุณรักนั่นน่ะจะอยู่คำฟ้าอย่างนั้น เปล่าเลย วันหนึ่งหลานของคุณ ก็เหมือนมนุษย์ทั่วไปเกิดแก่เจ็บตายวันหนึ่ง ฉะนั้นคุณต้องคิด มีชีวิตเพียงไม่กี่สิบปีหลังจากนั้นอยู่ในหลุมฝังศพหลุมฝังศพโดดเดี่ยวเดียวดายจริงๆ อยู่ในความมืด ผ้ากับปานสามชั้นก็มืดสงัดชั้นเดียวก็มืดแล้วสองอีกสามอีก ลงอีกชั้นหนึ่งเหลา ชั้นที่สี่ลง ชั้นที่ห้าดินกลบลง และพี่น้องคิดดูสิว่ามันจะมืดขนาดไหน ถ้าเราไม่เตรียมตัวให้ดีเราก็ลำบากหลานเราไม่เตรียมตัวให้ดีหลานเราก็ลำบาก นี่คือความจริงนะครับฉะนั้นถ้าเรารักลูกหลานของเราเราต้องรักให้มันถูกที่ถูกทาง อ่า ชัดเจนเลยนะครับการขึ้นร้องรำทำเพลงบนเวทีนี่อย่าเลยพอสักที ให้ที่ผ่านมาที่ไม่รู้เรื่องนะ ให้มันผ่านพ้นไปแล้วก็ตอบัตเสีย ต่อไปถ้ามีโอกาสข้างหน้า อัลลอฮ์เปิดให้ อ่า ไม่มีเหตุการณ์โรคติดต่อไม่มีอะไรคราวหน้ามีโอกาสจัดงานอย่ามีเรื่องไร้สาระ และก็ถ้าจะให้คนคุยเรื่องศาสนาก็ให้เป็นศาสนาจริง ไม่ใช่เชิญให้คุยเรื่องศาสนาแทนที่จะพูดในเรื่องชาวบ้านได้ประโยชน์ ได้ปฏิบัติจริงเข้าใจศาสนา เข้าใจศาสนาจริงแต่ดันไปพูดเรื่องดาวอังคาร อ่า ชาวบ้านอุตส่าห์มานั่งฟังรอ กว่าจะขึ้นเวทีเป็นชั่วโมงรอนะ อ่าพอมีโอกาสได้ขึ้นเวทีฟังอีกเป็นชั่วโมง กลับบ้านมา ได้แต่เรื่องตลกโปกฮา เขาให้พูดเรื่องศาสนาแต่มาพูดเรื่องตลกโปกฮา ไอ้นาอินดู จากสาเหตุนี้แหละ ฟังการบรรยายชาวบ้านผ่านมายี่สิบปีฟังการบรรยาย ยังไม่รู้เรื่องเลยศาสนาทำไมทำไมล่ะ ก็เนื้อหามันไม่มีล่ะ พูดเรื่องไร้สาระล่ะ เลยคราวหน้าคราวหลังดนตรีบนเวทีหยุดสักทีสภาโจ๊กบนเวทีพอสักที เอาเนื้อเนื้อเอาที่เป็นสาระเอาที่ชัดเจน บางคนชนิดนี้ก็มี ชาวบ้าน ทั้งหมดชาฟีอี อาแกดะห์อะห์ลิสุนนะห์ ฮะ มันเอาคอวาริจมาพูดบนเวที เอามุญัสซิมะห์มาพูดบนเวที ไอ้น่าอินดู ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัว พอสักทีนะครับ อ่า